สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องรูปเรขาคณิตที่คล้ายกัน เราจะมาต่อจากตัวอย่างที่แล้วกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนอีก2ตัวอย่าง เราลองมาดู ตัวอย่างแรก เขาบอกว่าหาค่า x และ y เมื่อรูปสามเหลี่ยม ABC คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม PQR เขาบอกแล้วนะว่ารูปสองรูปเนี้ยมันคล้ายกัน การที่รูปสามเหลี่ยมคล้ายกัน แสดงว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นมีขนาดมุมคู่ที่สมในกันเท่ากันเป็นคู่คู่ทุกคู่ หรืออัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกอัตราส่วน ก็คือในข้อ2เนี้ยก็คือ ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมอยู่2รูปใช่ไหม อัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกอัตราส่วน ก็อย่างเช่นคู่ AC เนี่ย อัตราส่วนคู่ของ AC เนี่ยจะสมในกับอัตราส่วนจะสมในกับคู่ของอะไร ST ถูกไหม จะต้องเท่ากับ BC จะสมในกับอะไร US แล้วเหลืออีกคู่หนึ่งก็คืออะไร AB จะสมในกับอะไร T อะไร TU อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกัน อันนี้คู่แรก คู่ AC กับ ST ที่เขาสมในกัน หรือที่เขายาวเท่ากัน ที่เขาสมในกันก็คือคู่ AC ส่วนด้วย ST จะเท่ากับ BC ส่วนด้วย US จะเท่ากับ AB ส่วนด้วย TU อันนี้คืออัตราส่วนของความยาวของด้านคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกอัตราส่วน มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะ เราจะใช้2ข้อนี้ เราจะใช้2ข้อนี้เข้ามาหาค่า x และ y เรามาดูสามเหลี่ยม ABC มีมุม A มีขนาด 25 องศา BC ยาว Y AB ยาว 7.5 เซนติเมตร มาดูรูป PQR PQR มุม P มีขนาด x องศา QP ยาว 5 เซนติเมตร RQ ยาว 3.2 เซนติเมตร เราจะต้องการหาค่า x กับค่า y อ่ะ เขาบอกแล้วว่าเนี่ยเขาบอกแล้วว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันทำไมคล้ายกันเขาบอกว่าเนื่องจาก มุม x องศาเนี่ยเท่ากับมุมอะไร มุม P และอะไร เขาให้อะไรเรามา สามเหลี่ยมสองรูปนี้ทำไม คล้ายกัน การที่เขาคล้ายกันใช่ไหม แสดงว่า เขามีขนาดมุมคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกคู่และอัตราส่วนของความยาวของคู่ที่สมในกันเท่ากันทุกอัตราส่วน ครูจะหา มุม P ก่อน ถ้า มุม P ถ้า x องศาเนี่ยเท่ากับมุม P มุมนี้จะเท่ากับมุมไหนคะ จะเท่ากับมุมไหน มุม A จะได้ นักเรียนลองกลับรูปดูนะ มุม P ตรงนี้ จะเท่ากับมุม A ตรงนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ยมันคล้ายกัน แสดงว่ามุม x ตรงเนี้ย มุม x องศาตรงเนี้ย มุม P ตรงเนี้ย จะเท่ากับมุม A ที่มีขนาดเท่าไหร่ 25 องศา หนูก็จะได้ x องศาเท่ากับมุมอะไร B A C ซึ่งมุม A B A C มีขนาดเท่าไหร่ มุม A มีขนาดเท่าไหร่ 25 องศา ดังนั้น x เท่ากับ 25 องศา ต่อไปหาค่า y ค่า y คือความยาวของด้านใช่ไหม ความยาวด้านใช่ไหม หนูก็ต้องใช้ที่อัตราส่วนของความยาวด้านเข้ามาของรูปสามเหลี่ยม เขาบอกว่ามันจะเท่ากันทุกอัตราส่วนใช่ไหม อยากรู้ค่าของ y ใช่ไหมอ่ะครูก็เริ่มจาก BC เนี่ย BC เนี่ย จะเป็น อะไร BC เขียนอัตราส่วนของ BC ซิส่วนด้วยอะไร ของอะไร ของอะไร Q R จะต้องเท่ากับอะไร ต่อไปด้านไหน ต่อไปด้านของ AB จะคู่กับอะไร คู่กับอะไร Q P หนูจะเอาคู่ของ AC เท่ากับ R หนูจะเอาหรือ AC ส่วนด้วยอะไร RP คู่นี้เอามาไหม คู่นี้ไม่เอามา เพราะเราไม่รู้ค่าของเขาเห็นไหม เราไม่รู้ค่าของเขาตรงนี้เห็นไหม เราอยากรู้ค่า y แต่คู่เนี้ย แต่อัตราส่วนของความยาวของคู่เนี้ย เราไม่รู้ค่า ดังนั้นเราไม่เลือกคู่นี้มานะคะ แต่เราจะเลือกคู่ของ AB เท่ากับ AB ส่วนด้วย QP มาแทน หนูก็จะได้ BC เป็นค่า y QR มีเท่าไหร่ QR คือ 3.2 จะเท่ากับ AB มีขนาด 7.5 ส่วนด้วย QP มีขนาด 5 ครูอยากได้ y ครูก็จะได้เท่ากับ 7.5 ส่วนด้วย 5 คูณกับ 3.2 ดังนั้น y มีค่าเท่ากับ 4.8 4.8 ดังนั้น x เท่ากับ 25 องศา และ y เท่ากับ 4.8 เซนติเมตร แบบนี้ได้ไหม ใช้สมบัติการคล้ายกันของรูปสามเหลี่ยมเข้ามาใช้ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปเขาให้หาค่าของ A และ B เมื่อ x สามเหลี่ยม x y z คล้ายกับสามเหลี่ยม x p q x y z คล้ายกับสามเหลี่ยม x p q ใช้สมบัติการคล้ายกันเลย ก็จะได้เป็น เนื่องจาก A องศาเนี้ยเป็นมุมของใคร มุมของ P เป็นมุมของ P และอะไร สามเหลี่ยม x y z คล้ายกับสามเหลี่ยม x p q หนูก็ใช้สมบัติการคล้ายกันของรูปสามเหลี่ยมเลย ก็คือ สามเหลี่ยมเนี้ยมันจะต้องมีอะไรขนาดมุมที่ เท่ากันทุก คู่ถูกไหม และอะไร หรืออัตราส่วนของความยาวด้าน อัตราส่วนของความยาวด้าน ทุกคู่ทำไม เท่ากันทุกอัตราส่วนเลยใช่ไหมหนูก็ หา A ก่อน หนูก็จะได้คล้ายๆกับตัวอย่างเมื่อกี้เลย หนูก็จะได้ A องศาเนี้ย ถ้า A องศาเนี้ยคือมุม P หนูลองดูซิว่า มันคล้ายกับ มุมตรงเนี้ยจะไปเท่ากับมุมไหน ของ x y z มุมอะไร มุม y หนูก็จะได้เป็น x y z มุม y มุม y มีขนาดเท่าไหร่ 70 องศา ดังนั้น x a องศาตรงนี้เท่ากับ 70 องศา ต่อไปอยากรู้อะไร อยากรู้ b อยากรู้ b ใช่ไหม หนูต้องรู้ด้านไหน x อะไร xq ถูกปะ หนูอยากรู้ b แต่ b อยู่ด้านไหน xq เห็นไหม xq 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 จะเท่ากับด้านไหน xq จะคู่กับด้านไหน x z ถูกไหม จะต้องเท่ากับ ด้านไหนดี เอาด้าน PQ กับ YZ มาไหม ไม่เอามา เพราะเรารู้ค่า PQ กับ YZ ไหม ไม่รู้ เราไม่เลือกคู่นี้นะ แต่เราจะเลือกคู่ของ XP ส่วนด้วย XY XQ XQ รู้ไหม XQ เราจะบอกได้ไหมว่ามันยาวเท่าไหร่ เราบอกไม่ได้ แล้วก็จะ เอาติดไว้เป็น XQ ส่วนด้วย XZ XZ เท่าไหร่ 3 XP ล่ะ XP ยาว XP ยาวเท่าไหร่คือ 4 บวกอะไร 2 ได้เป็น 6 ส่วนด้วยอะไร XY XY ยาว 2 ดังนั้น XQ จะเท่ากับ 6 ส่วน 2 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 XQ ยาว 9 ครูอยากรู้ B B ต้องเกิดจากอะไร XQ B ต้องเกิดจากอะไร XQ ลบอะไร XZ หนูจะได้ค่า B ออกมา เนื่องจาก เนื่องจาก x เนื่องจาก b เท่ากับ xq ลบ xz xq ยาวเท่าไหร่ xq ยาว 9 xz ยาว 3 ดังนั้น b เท่ากับเท่าไหร่ b เท่ากับ 6 ดังนั้น a องศาเท่ากับ 70 องศา และ b เท่ากับ 6 เซนติเมตร เสร็จแล้ว ยากไหม ไม่น่ายากนะ นักเรียนลองกลับไปทบทวน 2 ตัวอย่างนี้ดูในหนังสือก็มีนะคะ นักเรียนลองไปทบทวน 2 ตัวอย่างนี้ดูนะ วันนี้ครูก็จะมีแบบฝึกให้นักเรียนแล้วก็ลองกลับไปทำแล้วก็ลองกลับทบทวนเรื่องก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกลับไปทบทวนเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย แล้วก็กลับไปทำแบบฝึกหัดของตัวอย่างเหล่านี้ นักเรียนจะได้ทำได้ ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหน ทักมาถามได้นะคะ วันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ